แอบน่าสนใจนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การทำซ้ำว่าเป็นหนังผีหุ่นยนต์เด็กไล่ฆ่าอีกแล้ว มันกลายเป็นหนัง thriller อีโรติก
แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับไม่ได้เป็นการกล่าวโทษ ดูถูกเหยียดหยามต่อคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับรวมถึงผู้สร้างและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับต่อซีรีส์แล้วก็หนังที่เราจะได้พูดคุยในไลฟ์นี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นนะครับที่มีผลจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สถานะปัจจุบันย้ำนะครับไม่ใช่สัจธรรมที่ไม่สามารถถกเถียงและเห็นต่างได้นะครับ
M3GAN นะฮะ ภาคแยกของ M3GAN กำลังจะมาทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นหนังสยองขวัญ อีโรติกว่ะเชี่ย ยังไงครับเนี่ย แต่ว่าอีโรติกที่ว่าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ไม่ใช่อีโรติกคนกับคนแน่นอนนะครับ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นอีโรติกคนกับหุ่นยนต์นะครับ โดยใช้ชื่อว่า SOULM8TE เหมือนกับ M3GAN M3GAN จะใช้ตัว E เป็นเลขสามใช่ไหม SOULM8TE ก็จะเป็นตัว A ก็จะเป็นเลขแปดความเป็น infinity นะครับพล็อตเรื่องคร่าวๆณเวลานี้ที่เรารู้นะ คือเป็นเรื่องราวผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่มีเมียแล้วเมียแกตายฮะแกก็เลยเหมือนกับว่าได้รับหุ่นยนต์ผมไม่แน่ใจว่าได้รับคือแกไปซื้อมาหรือเมียแกฝากไว้ให้หรือมีคนให้แกไม่รู้นะแล้วหุ่นยนต์มาปลอบใจนะฮะแต่ว่าปลอบใจกันไปอีท่าไหนไม่รู้ฮะหุ่นยนต์กลายเป็นหุ่นยนต์นักฆ่าไปซะอย่างนั้น เฉยเลยนะครับ หนังได้คุณเคทโดแลนนะครับที่กำกับหนังสยองขวัญอย่าง You Are Not My Mother นะครับดูได้ใน Netflix นะครับก็เป็นหนังแบบสยองขวัญแนวบรรยากาศบ้านเมืองแห้งๆแล้งๆไปดูกันได้แนะนำแนะนำเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็นอกจากที่คุณเคสจะมากำกับแล้วจะแก้บทให้ด้วยเออจะมาช่วยแก้บทให้มันกาวบทให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หนังมีกำหนดฉายช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหลายคนบอกเฮ้ยแปลว่าหนังมันไม่ดีหรือเปล่ามกราคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาชอบปล่อยหนังไม่ดี ไม่ใช่ครับ เพราะว่าจากความสำเร็จของ M3GAN อ่ะมันฉายช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม แล้วมันทำเงินทั่วโลก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐจากทุนสร้าง สิบสอง ล้าน นั่นหมายความว่า โอ้โห คุ้มมากมกราคมก็ทำเงินได้นี่หว่า เขาก็เลยจัดมาล็อกตรงนี้แถมไม่มีผู้แข่งที่แข็งแรงอีกด้วยนะครับ บอกตามตรง ผมพูดทุกคนตรงๆนะ ตอนอ่านหัวข้อข่าวบอกโอ้ ภาคแยก M3GAN work เหรอวะ โอ้ มันไม่คิโลหรอก มันจะเป็นการทำซ้ำแบบเฮียเจมส์วานมึง มึงเลียนแบบ formula Conjuring เลย มีผีตัวไหน work ใน Conjuring มึงเอาไปสร้างภาคแยก เลื่อยเปื่อย เตรียมเลื่อยเปื่อยได้เลย แต่พอได้อ่านเต็มๆปุ๊บมีความรู้สึกว่า โอ้ แอบน่าสนใจนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การทำซ้ำว่าเป็นหนังผีหุ่นยนต์เด็กไล่ฆ่าอีกแล้ว มันกลายเป็นหนัง thriller อีโรติก แล้วก็เป็นการใช้เทคโนโลยีแทนคน ซึ่งเป็นธีมเดียวกับ M3GAN M3GAN คือเอาตุ๊กตามาแทนพ่อแม่ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตามาแทนคนรัก ซึ่งมันก็เป็นธีมที่ผมว่ามันน่าสนใจแล้วก็มีความร่วมสมัย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะ happy กับโปรเจกต์นี้พอได้อ่าน detail แล้วคือการเป็นผู้กำกับเป็นผู้หญิง อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของ thriller โรแมน thriller อีโรติก เพราะฉะนั้นมันต้องมีการพูดถึงเรือนร่าง พูดถึงความเป็นผู้ชายความเป็นผู้หญิง ซึ่งถ้าเป็นผู้กำกับผู้ชายหรือเป็นมือเขียนบทผู้ชาย มันก็อาจจะมีความเป็น male gaze แบบที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น แต่ว่ามัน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 เกิดขึ้น การได้ผู้กำกับผู้หญิงมาแล้วมาช่วยแก้บทที่มาจากผู้ชายก็อาจจะทำให้เรื่องราวมันมันเป็นมุมมองของทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นอีโรติกที่มันดูมีความไม่ใช่แค่หื่นกระหาย แต่มันมีความรักความเซ็กซี่อะไรมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ อยากให้ลองดู You Are Not My Mother ด้วย ผมไปดูมาแล้ว มันก็มีหนังเป็นหนังแบบผู้หญิงสาม generation เป็นยายเป็นแม่เป็นลูกแล้วเหมือนอยู่ๆแม่มีปัญหาทางจิต แล้วอยู่วันหนึ่งหายตัวไปกลับมา แต่ว่าแม่ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันจะเป็นผีหรือเปล่าหรือเป็น mental illness มันแบบเออผมชอบบรรยากาศมากๆ ไปหาดูนะครับ มันเป็นไม่ใช่คนแนวตุ้งแช่ ไม่ใช่คนแนวเลือดสาดไม่ใช่คนตีหัวเข้าบ้านอ่ะเป็นคนแบบลึกๆอ่ะ ลึกๆแบบปัญหาทางจิตอ่ะเออเพราะฉะนั้นผมรู้สึกโอ้อาโอ้อาน่าสนใจน่าสนใจจริงๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกสิ่งที่ผมอยากรู้ที่สุดเลยคือ อี SOULM8TE เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง คือมันมีสามชอป choice เนาะก็คือเป็นคนเล่นธรรมดาเลยเหมือนคนเป๊ะๆเลย หรือ choice ที่สองคือจะเป็นเหมือน Ex Machina คือเป็นคนบางส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ หรือจะเป็นแบบอี M3GAN เลย คือดูยังไงก็รู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เป็นหุ่นยนต์แน่ๆ แบบใส่หน้ากาก creepy แน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นแบบหนึ่งแบบสองเนี่ยมันก็อ่ะพอได้อยู่ แต่ถ้าเป็นแบบสามเนี่ยโอ้โห หนังที่เป็นรักเป็นโรแมนติกและหน้าตาแบบอี M3GAN เนี่ย หน้าตาแบบสไตล์อี M3GAN เนี่ย หลอนนะหลอนตั้งแต่ยังไม่ดูเลย หลอนว่ามันเป็น erotic โลหลอนตั้งแต่แรกเลยนะ <laughs> ก็ถามดูดูแล้วกันนะครับ คุณอยากให้เป็นแบบไหนแบบว่าเป็นคนจริงๆไปเลย เป็นคนกึ่งหุ่นยนต์หรือว่าเป็นแบบ M3GAN ที่แบบว่าดูรู้ก็รู้ชัดๆว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นไม่ใช่มีความเป็นมนุษย์เลยก็บอกกันมาได้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง SOULM8TE นะครับเออลองแลกเปลี่ยนกันมาได้ผมผมอยากให้เป็นแบบเกนอะมันอยากให้ creepy แบบขั้นสูงสุดไปเลยนะ สปอนเซอร์ของเรานะครับกับสตรีมมิ่งอย่าง Mono Max นะครับที่จะมาแนะนำซีรีส์ Connection จุดเชื่อมตายนะฮะที่ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะครับ อัปเดต สอง ตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบ โมงตรง โอ้นี่เป็นซีรีส์เกาหลีที่พูดได้เลยว่าผลงานอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนนำโดยจียองนะฮะที่เป็นนักแสดงมากฝีมือนะครับ ได้รางวัลแดซังมาถึง สอง รอบนะครับ ในบทบาทตำรวจดีแห่งหน่วยปราบปรามยาเสพติดที่อยู่ดีที่อยู่ๆ ที่อยู่ๆนะครับถูกใครบางคนบังคับให้ใช้ยาเสพติด อีกทั้งต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมเพื่อนวัยเด็กที่มีเงินประกันถึง ห้าพัน ล้านวอน โดยจีซองต้องมาประชันฝีมือกับจอห์นมีโดนะครับที่พลิก character จากคุณหมอสุดน่ารักใน Hospital Playlist สู่บทนักข่าวสายลุยที่ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันไขคดีความคดีความจริงที่เชื่อมโยงไปยังความดำมืดในองค์กรตำรวจครับผมนะฮะเท่านั้นยังไม่พอมี fact น่าสนใจกับซีรีส์นี้ให้ฟังกันด้วยนะครับ ซีรีส์นี้เรตติ้งเปิดตัว ห้าจุดเจ็ด นะฮะ สูงที่สุดแห่งปีกับค่าย เอส บี เอส นะครับ เรตติ้ง new high สูงถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยอดคนดูทะลุ หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับ เออ เป็นซีรีส์สอบสวนที่คาดเดาไม่ได้เลยฮะ แล้วก็ได้มือเขียนบทอย่างคุณอีฮยอนนะครับ แล้วก็เป็นการ tag team นักประพันธ์ดนตรีแห่งยุคนะฮะ คินจุงซอก และก็จองเซรินนะครับ นี่ความน่าสนใจของซีรีส์นี้ ใครสนใจสามารถสมัคร Monomax ไปดู Connection จุดเชื่อมตายนะครับ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะ อัปเดตสองตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบโมงนะ แล้วก็ขอบคุณ Monomax มากๆนะครับ ที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับ จุ๊บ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 